นี่
มา
สนใจกว่าวิ่ง เรียกนะ
เลี้ยงแล้ว
ขอบคุณค่ะ ไปอย่างย่ามใจ โอ้โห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  เนี่ย ชะนีแก้มขาว ทาแป้งชาเม่ซีหนึ่งนี่นี่เห็นไหมพอบอกซีหนึ่งกระโดดลงมาเลย
อ๋อขายเก่ง
ทาแป้งชาเม่ เฮ้ยไอ้นี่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  เฮ้ยขาว เฮ้ยนี่แก้มขาวไง นี่ไง สั่งแป้งเพิ่มไหมล่ะเอาเปล่า เธอสวัสดีจ้าว้ายน่ารักน่ารักน่ารัก โอ้โหแล้วไหนวิ่งแล้วดูท่าอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว เออคาปิบาร่า อืมทางวิ่งอยู่นี่ แต่มานี่จ้ะ โอ้ยเมียแค่ได้
ไม่เร็วนะ
โอ้ยมานี่
ไม่คัดไม่คัด
มานี่มานี่อ้ายได้ยินด้วยได้ยิน น่ารักอ่ะ เออ ยัง เออ
นี่ไม่ใช่อะไร
ทำไมเดี๋ยวพ่อเหมือนเป็นเจ้าของที่เลยค่ะ ฮะ ยังยังไม่วิ่งอีกอืม นี่เป็นเพื่อนกันกอไผ่กับสมหญิงน่ารัก น่ารัก หมีกับสิงโต เฮ้ยเฮ้ยกระโดดเปล่ากระโดดเปล่าเฮ้ยไม่โดดนะลูก
มามามา
ไม่โดดไม่เอานะ มาเฮ้ยเหมือนมา
มามา
หมาในกับอะไรนะ
สวยมากเลยอ่ะ
หมาในกับ
แมวนอก
ขอบคุณ เฮ้ยไม่เอานะ เดี๋ยวพาแม่หมอนมาไปสิเร็ว
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs> เราอยู่ที่สามกิโลนะคะ
ทำลายทุกสถิติบอกเลย
เพราะว่าอะไรคะ
ค่ะ หันไปถามคนนะคะ
<laughs>
ไม่ใช่แต่คนวิ่งที่ท่าเยอะนะคะ แวะมาอีกรอบมาดูถั่วเหลืองกินข้าวกับถั่วเขียว แล้วก็ ส้มโอ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ ส้มโอเอ้ยโทษค่ะ ส้มโอ นะ โอ้โหทำเป็นวิ่ง รายการทำเป็นวิ่ง โอ้ยถึงแล้ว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 ค่ะไปค่ะ ถึงค่ะ ไปค่ะ เดิน